ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นซุปเปอรคัพ2+4นะครับ ทั้ง2จังหวะและ4จังหวะนะครับ ลองดูครับว่ามีใครบ้างนะครับ ตามไปดูครับตามเชียร์กันเลยนะครับผม ครับสำหรับงาน meeting วันที่ 19 นะครับ ที่ผ่านมาที่สนามบ้านดู่ก็คลิปบางรุ่นอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าเราใช้รอบในการแข่งขัน 3 รอบนั่นเองครับ 1 รอบก็ 1 นาทีนะครับงั้นใช้คลิปสั้นๆ2นาทีกว่า 3 นาทีกว่า FC ผมบางท่านอาจจะบอกมันสั้นนิดนึงครับใช่ครับเพราะว่ามีหลายรุ่นครับประมาณ 20 กว่ารุ่นนะครับที่แข่งขันกันเลยระยะเวลา ร่นระยะการแข่งต่อรอบนะครับให้สั้นลงไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับชอบแบบนี้ก็กดติดตามนะครับให้กำลังใจช่อง ksr พาแอ่วนะครับ แล้วเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะส่งตรงเข้ามือถือของทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันรุ่นต่อไปครับคลิปหน้าสวัสดีครับผม